สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิพงศ์ครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อทำไมเฟดลดดอกเบี้ยราคาทองคำมีโอกาสสูงขึ้นนะผมพามาดู ทิศทางราคาทองคำกับทิศทางดอกเบี้ยสหรัฐก่อนนะแล้วก็อธิบายความเชื่อเดิมก่อน ความเชื่อเดิมก็คือว่าเวลาสหรัฐนะครับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ราคาทองคำเนี่ยน่าจะปรับตัวลดลงเพราะว่า ราคาทองคำเนี่ยเราซื้อเขาแล้วเราถือเขาเนี่ยมันไม่มีการจ่ายดอกเบี้ย แต่เมื่อมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับทำให้เงินนะมันย้ายออกจากทองคำไปซื้อพันธบัตรอันนี้คือความเชื่อเดิมก่อนนะ เออ แต่ว่าพอเราย้อนดูสถิติเนี่ยช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า ที่มีการขึ้นดอกเบี้ยนะ ข้อมูลทางฝั่งขวานี่เป็นการขึ้นดอกเบี้ยเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาทองคำเนี่ยก็เป็น sideway up ดีกว่าพูดอย่างนี้นะครับก็ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงแรกแล้วก็ลดลงนิดนึงแล้วก็กลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนะลักษณะแบบนี้ แต่คราวนี้ความเชื่ออีกช็อตนึงคือเดี๋ยวแต่ว่าพอ เข้าสู่ช่วงการลดดอกเบี้ย นะครับของของสหรัฐเนี่ยราคาทองคำจะยิ่งดีดขึ้นนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีการ จ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นแล้วนะแรงจูงใจมันก็ลดลงแล้วเวลาเราลดดอกเบี้ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยตอนนั้นมันเป็นการลดดอกเบี้ยลงไปแบบใกล้เคียงศูนย์เลยถูกไหมมาแค่ ศูนย์จุดสองห้า คราวนี้มันก็เหมือนกับว่าเงินนะมันก็เลยไหลกลับมาที่ ที่ดอลลาร์แต่ในขณะเดียวกันจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการเขาเรียกว่าดอลลาร์เนี่ยมันก็เฟ้อในตัวเพราะว่ามีการพิมพ์เงินเยอะนึกออกไหมในขณะที่เศรษฐกิจสหรัฐจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เติบโตมากกว่าจำนวนเงินที่พิมพ์เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเงินดอลลาร์มันก็ด้อยค่าไปตามปกติ นะครับและมันก็มาเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นอีกพอมาเข้าช่วงปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือกลับมาดอกเบี้ยขาขึ้นซึ่ง ราคาทองคำเนี่ยก็ลงจริงนะแต่ลงแค่ช่วงแรกแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำ all time high เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วเราทำ คิว อี มาประมาณสักสิบกว่าปีเนี่ยนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าเราพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นเยอะมากแต่จริงๆแล้วมูลค่าของดอลลาร์เนี่ย มันไม่ได้ลดลงเยอะ ถ้าเราดู ยู เอส ดี in อ่า Index นะครับอ่า ยู เอส Dollar Index เนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วมูลค่ามันแทบจะเท่าเดิม ถูกไหมมูลค่ามันแทบจะเท่าเดิมแต่แต่มันก็เป็นความกังวลเพราะว่าจริงๆสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยเขาเป็นเงินเขาเป็นสกุลกลางดีกว่าแต่ว่าทองคำอ่ะมันมี character ความเป็นสินทรัพย์เนาะมันคุณสมบัติสินทรัพย์มันก็แตกต่างกัน คราวนี้ปกติแล้วเงินมันก็เฟ้อมันก็ด้อยค่าปกติแหละครับแต่เพียงแค่ว่าสินทรัพย์ที่อนาคตที่จะมีคนต้องการมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นและสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ซึ่งทองคำเป็นตัวแทนเงินสกุลกลางของโลกซึ่งถูกสะสมอยู่ในแต่ละธนาคารกลาง ของทั่วโลกเนาะมันก็เป็นเหตุผลนี้ แล้วสิ่งที่ มันน่าสนใจก็คือขนาดขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้นะครับกลับไปที่ ห้าจุดห้า เนี่ยก็ไม่สามารถฉุดราคาทองคำให้ลงได้ แล้วถ้าเกิดว่าการลดดอกเบี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้กลายเป็นว่าดอลลาร์เนี่ยนะครับ ก็จะยิ่งไม่มีดอกเบี้ยเนาะเสร็จแล้วสหรัฐเนี่ยเมื่อเมื่อคนซื้อพันธบัตรสหรัฐครบแล้วเนี่ย สหรัฐก็อยากจะให้ ค่าดอลลาร์ตัวเองอ่อนด้วยนะเพราะว่าจะได้คนจะได้ไม่อยากขายพันธบัตรพร้อมกับตัวเองก็จะได้มีรายได้จากการส่งออกเพิ่มขึ้นนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยถ้าโดยทฤษฎีเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าลดดอกเบี้ยรอบเนี่ย ราคาทองคำก็อาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับในขณะที่เราคาดการณ์ว่าการลดดอกเบี้ยช่วงแรกเนี่ย จริงๆแล้วราคาหุ้นจะยังไม่ขึ้นเลยนะเพราะว่าการลดดอกเบี้ยช่วงแรกราคาหุ้นยังน่าจะปรับตัวลดลง อย่างต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนจะปรับตัวอีกทีนะช่วงปลายๆการการลดดอกเบี้ยนะช่วงต้นการลดดอกเบี้ยเนี่ย ตลาดหุ้นก็ยังน่าจะลงอยู่นะครับ วันนี้นะครับก็ก็ อัปเดตประมาณนี้ในขณะเดียวกันก็ขออนุญาต tie-in ด้วยขออนุญาต tie-in ก่อนเลยแล้วกันนะก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ซื้อทองคำแหละเพื่อเพื่อป้องกันเงินเฟ้อนะครับก็สามารถใช้บริการ efingo ได้นะครับนี่สังเกตจุดขายก็คือราคาซื้อขายใน efingo เนี่ยราคาซื้อขายเนี่ยถูกต่างกันสิบเก้าบาท ราคาเสนอซื้อเสนอขายแต่ว่าเวลาเราไปซื้อผ่านร้านทองทั่วไปอะ ราคาเสนอซื้อเสนอขายเนี่ยต่างกันหนึ่งร้อยบาทถูกไหมแสดงว่าเราซื้อได้ถูกกว่า นะครับมีโอกาสซื้อขายได้กำไรส่วนต่างราคาที่มากกว่าในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถซื้อขั้นต่ำได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาททองคำเนาะอ่าก็คือใช้เงินแค่หลักร้อยหลักพันอ่ะทยอยซื้อสะสมออมทองได้ได้สะสมครบห้าบาทสิบบาทก็ไป แลกทองคำแท่งที่ห้างทองโซเซ็งเฮงเยาวราช ก็ก็ทำได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าได้อ่าเห็นไหม ก็ใครสนใจนะครับก็คลิกลิงก์นะ efingo search ไปเลยนะครับแล้วก็กลับมาที่ Update SET Index กันสักนิดหนึ่งในสถานการณ์ SET Index ต้อง เรียนตามตรงว่าตอนนี้เซ็ตอยู่ในแนวโน้มขาลงในกราฟรายวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเซ็ตยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่และก็ลุ้นหลุด low ด้วยนะในสัปดาห์นี้นะถ้าหลุด low เดิมที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ แนวโน้มขาลงก็ยังจะ strong ต่อไปเนาะนั่นก็เป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ และเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ